เราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้นะคะ เป็นรถ mazda มังกรดำค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ภาษี 69 ค่ะ แม็กสวยมากเลยค่ะทุกท่าน สภาพรถยังใช้ได้เลยนะคะ ถึงอายุจะเยอะแล้วนะคะ แต่คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงค่ะ ก็เรียกได้ว่าจากสภาพเบื้องต้นนี้เจ้าของดูแลดีอยู่นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ราคา 59,000 บาทค่ะ สามารถนัดดูรถทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ และแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ